ค่ะพบกับช่องโมโมครับนะวันนี้เราจะมาแกะพัสดุที่เราสั่งมานะนี่ ไม่บอกหรอกว่ามันคืออะไรมาดูกันท้ายคลิปนะ เริ่มแกะกันเลย เก็บน้ำมาก่อน เพิ่งตื่น ก็หยุดเพิ่งตื่น แกะ แกะด้านนี้ก่อน มาใช่ ต้องระวังนะ แกะตรงกลางกันสิ แกะมาลี นี่ให้ดูแค่นั้นแหละ เราสั่งมาสองอัน นี่ มาแกะกันเลย นี่เขาติดสติกเกอร์ โอ้เขาติดสติกเกอร์มาเยอะมากเลยอะหลายที่มากเลย จะเป็นรูปอะไร เป็นรูปอะไรอะอะไรดู เฮ้ยเป็นรูปอะไรอะ มังกรนะ ยังไม่ได้ใช้วิอันนี้อันใหญ่จะเป็นอะไรมาดูกัน แกะกัน แกะยากอ่ะ แกะกันแกะแกะ แป๊บนึงนะทุกคนเขาติดมาเยอะมากเลย อะไรอ่ะจะได้รู้อะไร เอ้ยเกือบตก คืออะไรทุกคนเห็นไหม อะไรอ่ะไหนไง นางฟ้าเหรอ มีนางฟ้าจริงด้วยด้านหลังค่ะแต่ว่าทำไมมันเป็น จะบอกอะไรให้ เราทำเอง นี่คือของเราทุกคน นี่เราไม่ได้ระบายตอนนี้นะตอนเด็กๆห้าขวบ จำได้ตอนห้าขวบระบาย อืมจะสวยดี ถ้าใครอยากให้ทำคลิปแบบนี้อีกก็ คอมเมนต์มาเลยนะ แต่ก่อนอื่น เราจะต้องมาเก็บ โอเค บ๊ายบาย และนี่ก็คือเบื้องหลัง เราจะถ่ายเบื้องหลังไว้นะ ติดนี้แล้วก็แปะ ติด ติดเทปไว้ให้เรียบร้อย ติดเทปไว้ให้เรียบ ร้อย ติดใจให้เรียบร้อย เสร็จแล้วใส่กล่องเอาอ่ะอันนึง ต่อไปอันเป็นที่ตรงนี้ จะน่าจะน่าจะนี่ มานี่มีแฟนหรือยัง ตาจราจร ไม่ จะ นี่เสร็จแล้วนะ แล้วก็อีก อีก อีกเสร็จแล้วเดี๋ยวติดเทปก่อนนั่นนึง จบเบื้องหลังนะทุกคน อืมรีบทำรีบทำ โอเค เสร็จแล้ว